รักสุดใจพี่จันของริน ตอนที่ 1 เสียงรถเมล์สายมหาวิทยาลัย แล่นผ่านถนนเล็กๆ หน้าโครงการเช่าบ้านเก่าที่ร่มรื่นด้วยต้นลีลาวดี รินยืนอยู่ตรงนั้น มือหนึ่งถือกระเป๋าผ้า อีกมือกำลังพยายามโทรหาพ่อแม่ที่อยู่ต่างจังหวัด แต่สัญญาณโทรศัพท์ขาดขาดหายหาย พ่อจ๋า หนูโอนค่าเช่าไม่ทัน เจ้าของบ้านเขาให้ภายในพรุ่งนี้ เสียงปลายสายขาดหายไปก่อนคำตอบจะดังกลับมา รินเม้มปากแน่น สูดลมหายใจเข้าลึก เธอพยายามไม่ร้องไห้ต่อหน้าคนแถวนั้น แต่หัวใจกลับอึดอัด เหมือนมีหินก้อนใหญ่กดไว้ ตอนนั้นเอง เสียงนุ่มๆดังขึ้นจากข้างหลัง หนู อยู่บ้านเช่าหลังที่สองใช่ไหม หญิงวัยกลางคนในชุดแม่บ้านสะอาดสะอ้าน เดินถือถุงผักผ่านมาพอดี ใบหน้าของเธอดูใจดีและมีรอยยิ้มอ่อนโยน จนรินเผลอก้มศีรษะให้โดยอัตโนมัติ ค่ะ พี่รู้ได้ยังไงหรอคะ พี่อยู่บ้านข้างๆจ้ะ เห็นหนูขนของมาเมื่อ2 อาทิตย์ก่อน วันนี้เห็นหน้ายุ่งๆก็เลยทัก รินยิ้มแห้งๆ ก่อนจะตอบเสียงเบา แค่เรื่องค่าเช่านิดหน่อยค่ะ พอดีที่บ้านยังไม่โอนเงินมา หญิงคนนั้นเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนเอ่ยขึ้นเรียบๆ งั้นให้พี่ช่วยก่อนได้ไหมล่ะ พี่มีอยู่บ้าง เดี๋ยวหนูค่อยคืนทีหลัง รินตาโต รีบโบกมือ ไม่เป็นไรค่ะ หนูเกรงใจ พี่ไม่รู้จักหนูเลยนะคะ ไม่เป็นไรหรอก พี่ชื่อจัน ทำงานแม่บ้านที่โรงพยาบาลใกล้ๆนี่แหละ คนละแวกนี้รู้จักกันทั้งนั้น ช่วยกันได้ก็ช่วย จันยื่นถุงผักให้รินถือ ก่อนจะหยิบเงินออกจากกระเป๋าผ้าใบเล็ก ยื่นมาให้ริน2,000 บาท ถือว่าให้ยืมก่อนก็ได้จ้ะ คืนตอนไหนก็ได้เมื่อสะดวก ขอบคุณมากเลยค่ะพี่จัน เสียงของรินสั่น เธอก้มศีรษะลึกอย่างซาบซึ้ง น้ำตาคลอโดยไม่รู้ตัว
เย็นวันนั้น รินเดินกลับมาที่บ้านตัวเองหลังเลิกเรียน เห็นไฟหน้าบ้านข้างๆ เปิดสว่างอยู่ และกลิ่นแกงจืดลอยมาตามลมเธอตัดสินใจถือถุงน้ำเต้าหู้ที่เพิ่งซื้อมาวางไว้ที่รั้ว พี่จันคะ หนูซื้อน้ำเต้าหู้มาฝากค่ะ จันชะโงกหน้าออกมาจากครัว ยิ้มบาง ขอบใจนะจ๊ะ เข้ามานั่งก่อนก็ได้ พี่ทำกับข้าวอยู่พอดี ภายในบ้านของจันสะอาดและอบอุ่นเหมือนเจ้าของ ทุกอย่างจัดไว้อย่างเรียบร้อย จนรินรู้สึกเกรงใจ เธอนั่งลงตรงโต๊ะไม้เล็กๆ ที่มีกระถางต้นโฮย่าแขวนไว้เหนือศีรษะ พี่จันอยู่คนเดียวเหรอคะ จ้า อยู่มาหลายปีละ มีแต่แมวจรที่แวะมาเป็นเพื่อนบางวัน ไม่เหงาเหรอคะ พี่ชินแล้วล่ะ รินมองรอยยิ้มอ่อนๆนั้น แล้วรู้สึกเหมือนใจถูกดึงเข้าไปในความสงบแปลกประหลาดที่จันมี เธอไม่ได้พูดอะไรต่อ แค่ช่วยหยิบชามและผักให้ตามที่จันบอก หนูเรียนคณะอะไรนะ บริหารค่ะ ปี 2งั้นเหรอ จริงด้วย พี่ว่าจะถาม หนูอยากทำงานพาร์ทไทม์ไหม พี่รู้จักเจ้าของร้านกาแฟแถวนี้ เพื่อนพี่เองนั่นแหละ บอกพี่ว่าอยากได้เด็กมาช่วยช่วงเสาร์อาทิตย์ ถ้าหนูอยากทำงานพาร์ทไทม์พี่แนะนำให้ได้นะ รินเงยหน้าขึ้นด้วยความดีใจ จริงเหรอคะ หนูกำลังหาพอดีเลย งั้นพรุ่งนี้เช้าไปพร้อมพี่สิ เดี๋ยวแวะก่อนพี่เข้ากะ รินพยักหน้าพร้อมรอยยิ้มกว้างที่สุดในรอบหลายวัน คืนนั้นเมื่อกลับมาที่ห้องเช่าเล็กๆ รินจุดโคมไฟหัวเตียง เปิดสมุดบันทึกที่เธอชอบเขียนทุกคืน วันนี้ได้รู้จักพี่จัน แม่บ้านโรงพยาบาลที่อยู่บ้านข้างๆ พี่เขาใจดีมากจนหนูไม่รู้จะขอบคุณยังไง เวลาอยู่ใกล้ๆเหมือนอุ่นใจ เหมือนกลับมาบ้าน รินยิ้มจับตัวเอง พลิกหน้ากระดาษปิดสมุดเบาๆ แล้วมองออกไปนอกหน้าต่าง แสงไฟจากบ้านข้างๆ ยังส่องสว่างอ่อนโยนผ่านต้นลีลาวดี เหมือนแสงจันทร์ที่รออยู่เสมอ ขอบคุณนะคะ พี่จัน
เช้าต่อมารินมาเรียน10 โมงเลยไม่ได้เร่งรีบอะไร แต่ไม่รู้ทำไมวันนี้รินตื่นเร็วกว่าปกติ รินเดินออกจากบ้านพร้อมแป้ใบเล็กในมือ ขณะกำลังจะล็อกประตู เสียงของใครบางคนก็ดังขึ้นจากรั้วข้างบ้าน อรุณสวัสดิ์จ้ะหนูริน จันยินอยู่ตรงนั้น สวมเสื้อแม่บ้านสีน้ำตาลอ่อน ผมยาวประบ่า ในมือนั้นถือกระติกน้ำร้อนกับแก้วกาแฟสองใบ พี่จัน ตื่นเช้าจังเลยค่ะ รินยิ้มทัก ทั้งที่ในใจดีใจจนบอกไม่ถูก ที่ถูกพี่ใจดีคนนี้เอ่ยทักทาย ตื่นประจำสิจ๊ะ แม่บ้านต้องออกจากบ้านก่อน6 โมงทุกวัน พี่เลยชินแล้ว จันยื่นแก้วกาแฟอีกใบให้ ลองชิมดูสิ พี่ชงเข้มหน่อย รินรับแก้วมา สูดกลิ่นกาแฟอ่อนๆ แล้วจิบเบาๆ หอมจังค่ะ เข้มแต่ไม่ขมเลย
ดีใจที่ชอบ จันหัวเราะเบาๆ แววตาเธอนุ่มนวลจนรินต้องเบือนหน้าหนี เพราะรู้สึกว่าหัวใจเต้นแรงโดยไม่รู้ตัว เช้านั้น ทั้งคู่เดินไปที่ร้านกาแฟเล็กๆ ริมถนนด้วยกัน ร้านไม้สีอบอุ่น ที่มีกลิ่นกาแฟอบอวล และเสียงเพลงคลอเบาๆ เจ้าของร้านหญิงวัยกลางคน ชื่อพี่เดือน เป็นเพื่อนสนิทของจัน หลังจากพูดคุยกันไม่นาน พี่เดือนก็ยิ้มให้รินอย่างเอ็นดู ตกลงวันเสาร์นี้มาทดลองงานก่อนนะ ได้ค่ะพี่เดือน หนูเคยทำงานร้านกาแฟมาก่อนค่ะ แต่มีอีกหลายอย่างที่หนูไม่รู้ พี่เดือนบอกหนูได้เลยนะคะ ได้เลยจ้ะ เด็กน่ารัก ขยันแบบนี้ เสียดายที่ไม่ได้ทำช่วงเย็นจันทร์ถึงศุกร์ ไม่เป็นเอาเป็นว่าถ้าเย็นนี้ว่าง ก็แวะเข้ามาได้นะคะ รินโค้งขอบคุณ จันยิ้มให้เบาๆ ดวงตาเต็มไปด้วยความภูมิใจแบบพี่สาวคนหนึ่ง
เย็นวันเดียวกัน หลังจากเลิกเรียน รินแวะมาที่ร้านกาแฟ พี่เดือนให้เธอช่วยเก็บโต๊ะ ล้างแก้ว ซึ่งรินทำมันอย่างตั้งใจ จนพี่เดือนอดชมออกมาไม่ได้ รินทำได้ดีเลยนะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็เก่งเหมือนจันแน่ ความขยันของรินทำให้นึกถึงเพื่อนสนิท รินกลับหัวเราะเบาๆ หนูสู้พี่จันไม่ได้หรอกค่ะ พี่เขาดูทำได้ทุกอย่างเลย จันเป็นคนแบบนั้นแหละ ทำเป็นทุกอย่าง แล้วชอบช่วยคนอื่นก่อนตัวเองเสมอ จนบางครั้งตัวเองลำบาก คำพูดนั้นทำให้รินเงียบไป จริงอย่างที่พี่เดือนบอก พี่จันชอบช่วยเหลือคน เธอเองก็คือหนึ่งคนในหลายๆ คนที่พี่จันช่วย คืนนั้น รินกลับถึงบ้านเกือบ3 ทุ่ม จันกำลังรดน้ำต้นไม้ในสวนหลังบ้าน เสียงน้ำไหลเบาๆ คลอไปกับเสียงจิ้งหรีดในค่ำคืน กลับมาแล้วเหรอจ้าหนูริน เหนื่อยไหม นิดหน่อยค่ะ แต่สนุกมากเลย พี่เดือนใจดีจัง ขอบคุณนะคะ ที่แนะนำให้หนูไปทำงาน จันวางสายยางแล้วส่งผ้าเช็ดหน้าให้ เหงื่อเต็มเลย ไปอาบน้ำพักเถอะ เดี๋ยวไม่สบาย รินรับมา ยิ้มอ่อน พี่จันใจดีเกินไปแล้วนะคะ แบบนี้หนูเคยตัวแย่เลย <laughs> อย่าพูดแบบนั้นสิ เดี๋ยวพี่เขินนะ เขินจริงหรอคะ รินแกล้งถามด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ เด็กอะไรพูดตรงเกินไปแล้ว ทั้งคู่หัวเราะเบาๆพร้อมกัน เสียงนั้นละลายไปในอากาศเย็นของยามค่ำ จันหันไปมองต้นลีลาวดีที่มีดอกขาวบานอยู่หลายดอก ถ้ามีเวลา พรุ่งนี้เช้ามาช่วยพี่รดน้ำหน่อยไหม จะได้สอนปลูกต้นไม้ให้ หน้าบ้านของรินคนไม้เริ่มเหี่ยวแล้ว ได้เลยค่ะ หนูจะรีบตื่นแต่เช้าเลยค่ะ คืนนั้นรินกลับเข้าห้อง เปิดสมุดบันทึกหน้าถัดไป เธอเขียนช้าๆด้วยลายมือที่ยังสั่นเล็กน้อย พี่จันเป็นคนที่ทำให้เช้าวันธรรมดาดูอบอุ่นขึ้นมาก แค่ได้ยินเสียงเรียกชื่อจากบ้านข้างๆ ก็เหมือนวันนั้นเริ่มต้นดีแล้ว เธอมองออกไปที่หน้าต่างอีกครั้ง แสงไฟจากบ้านข้างเคียงยังคงเปิดอยู่เหมือนทุกคืน รินยิ้มบางแล้วกระซิบกับความมืดว่า คืนนี้ก็ฝันดีนะคะ พี่จัน